ปัจจุบันนี้มีการพัฒนานวัตกรรมด้านการแพทย์ที่ช่วยให้กระบวนการตรวจวินิจฉัยทำได้ง่ายขึ้นครับ เช่นผลงานชิ้นนี้ที่มีชื่อว่า navicam เป็นกล้องส่องกระเพาะอาหารแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ที่มาในลักษณะของแคปซูลยา สามารถกลืนเข้าไปแทนการใช้กล้องส่องแบบเดิมๆได้เลยครับ วิธีการใช้งานของมันก็คือผู้ที่ได้รับการตรวจจะต้องงดอาหารข้ามคืน และเมื่อถึงเวลาตรวจก็เพียงแค่กลืนแคปซูลเข้าไปและดื่มน้ำตาม จากนั้นผู้ตรวจจะควบคุมทิศทางของกล้องจากภายนอกร่างกายด้วยแม่เหล็กระยะไกล และปล่อยให้ร่างกายของผู้ที่ได้รับการตรวจขับถ่ายแคปซูลออกมาเองตามธรรมชาติครับ แคปซูลที่ว่านี้มีความกว้าง 11.8 มิลลิเมตรและยาว 27 มิลลิเมตร ให้มุมมองการมองเห็นได้ถึง 160 องศา ตัวแคปซูลมีแบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดไม่เกิน 16 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีหลอดไฟขนาดเล็กในตัว เพื่อให้สามารถมองเห็นภายในของกระเพาะอาหารได้ชัดเจนมากขึ้นครับ สำหรับการพัฒนาแคปซูลดังกล่าวเป็นผลงานของบริษัท NX Robotica ซึ่งบริษัทระบุว่าได้ผ่านการทดลองทางคลินิกเทียบกับการส่องกล้องแบบดั้งเดิม และได้เผยแพร่ผลการทดลองลงในวารสารคลินิกระบบทางเดินอาหารและตับในปี 2016 มาแล้วครับ โดยบริษัทเคลมว่าแคปซูลนี้สามารถใช้งานได้ภายในคลินิกและโรงพยาบาล ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งคนที่สามารถใช้แคปซูลนี้ได้จะต้องมีอายุตั้งแต่ 22 ปีขึ้นไป และมีดัชนีมวลกายขั้นต่ำอยู่ที่ 38 และมีข้อควรระวังก็คือบางคนอาจเกิดอาการข้างเคียงได้ อย่างเช่น อาการท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียน และปวดหัว ซึ่งจะหายได้ภายใน 24 ชั่วโมงครับ อย่างไรก็ตามหน้าเว็บไซต์ทางการของบริษัทไม่ได้เปิดเผยถึงผลการศึกษาเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ทำแคปซูลว่าทำมาจากวัสดุอะไร สามารถทนการกัดกร่อนของกรดในกระเพาะอาหารได้อย่างไร รวมถึงทิ้งสารตกค้างในร่างกายคนไข้หรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยต่อยอดไปในอนาคตครับ